เพื่อนเอาเชฟเพื่อน
สมมติว่าวิ่งมาปั๊บปั๊บอยู่ดันปึ๊บ เนี่ยแล้วอยู่กัน space เนี่ยแล้ว I จะรอรับอยู่ถ้าอยู่กลิ้งมาดัน
ทิ้งทั้งตัว ทิ้งทั้งหลัง
อะไร
วางยา ใครวางยา
เต่าเต่า
เพื่อนตะ
เต่าอีกแล้วเหรอ เต่าอีกแล้ว
ปั๊บ I จะ ไปก่อนเสร็จปุ๊บ
เช็คความเรียบร้อยเลยนะคะพี่คิวพาพี่ไปตั้งตั้งหลัก
ไม่ก็คือแค่แค่กลิ้งอ่ะ
ลำดับที่วิ่ง
แต่ว่ามันก็
ตายมาไง ไปเดี๋ยวซ้อมดาบต่อ
ใช้ได้เหมือนกันนะเว้ย ไม่ดีเว้ย
อาทิตย์
โอเคนะ เรียบปุ๊บ เรียบไม่โอเคเว้ย
แล้วเราลงแรงอ่ะเมื่อกี้ อย่าอย่าเทสตัวดิ
ห้
ามต่ำนะ
เออเนี่ยคุณอยู่วัดจันทร์เนี่ยนะ
ไอ้ที่น่ากลัว
นี่ต่ำได้อีกหน่อยนะเนี่ย
ไม่ซ้อนดีกว่า
เนี่ยไม่เข้า
ข้อต่อคือถ้าเราไหลลงตรงแบบที่ผมลงอ่ะ
เนี่ยไม่เข้านะ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยโอเค
เลยสักกัน
ดีกว่า
กันกับเผื่อไว้แล้ว
คนทำนี่แหละ
Set and action
พระเอก ทีมโชว์ ป้าป้าจะดึงทำไมเนี่ย
ไม่ได้ว่าจะดึงก็มันล้มอ่ะ
โถ่สถานการณ์จะสร้างพระเอกอยู่แล้วเนี่ย
ตายไหมเนี่ย
แล้วอ่ะ
ช้าไปนิดเดียวเองมาโถ่เอ้ย
เลยอ่ะ
เราจะทำไงดีอ่ะ
คุณพิมพ์
โอเคตะครับ
ผ่านมาโดนเลย
โอเคค่ะที่ผ่านครับ
อันนี้ยากอ่ะ
เอ่ออันนี้
ทุกคนเดินขึ้นไป
น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เห็นนักแสดงนะเดี๋ยวเราจะใช้ทยอยลงกันเลย
เซียนแล้วใช่ไหมคะ เซียนแล้ว
พยายามจะโชว์เขาว่าเวลาลงลงยังไงไปโชว์วิธีว่าไม่ควรลงยังไง
เจ็บเลย
เจ็บเจ็บ ไปบวกกับ
อืม
แสบๆด้วยไง ดูลายดิ
แรง